ปารีสเก่งขึ้นเพราะเอ็มบัปเป้ย้ายออก ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อยอย่างที่หลายคนทราบกันไปแล้วครับไปเจอกับอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศนะครับที่มิวนิกที่อาริอันส์อารีนา นะตอนนี้เนี่ยคู่ชิงเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยปารีสเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเอริเก้เนี่ยสามารถปราบ3ทีมจากพรีเมียร์ลีกในรอบน็อกเอาท์ได้หมดเลยท่านนับเฉพาะรอบน็อกเอาท์นะครับพวกเขาปราบลิเวอร์พูลมาได้ครับในรอบ16ทีมสุดท้ายโดยการชนะจุดโทษนะฮะปราบแอสตันวิลล่ามาได้ในรอบ8ทีมสุดท้ายนะฮะแต่ปราบวิลล่าได้นี่เรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวเกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยมาเจอกับอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลก็มั่นใจแหละครับ พวกเขาเนี่ยผ่านเรอัล มาดริดมาได้แต่ปารีสชุดนี้นะฮะนักเตะดาวรุ่งนะฮะสดบทเก่าตัวเก่าๆเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าฤดูกาลนี้คนก็ตั้งคำถามครับว่าการย้ายออกไปของเอ็มบัปเป้นั้นปารีสแซงต์แชร์แมงจะมีผลมากน้อยขนาดไหนครับเพราะนี่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเลยทีเดียวครับที่คิดไม่ออกนะฮะก็ต้องบอกเอ็มบัปเป้เลยครับเพราะว่าในยุคที่มีเมสซี่ในยุคที่มี เนย์มาร์เนี่ยมีเอ็มบัปเป้อยู่นะครับ นัสเซอร์คาเรฟี่เนี่ยก็พยายามที่จะ support ประคบประหงมเอ็มบัปเป้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะรั้งเอ็มบัปเป้เอาไว้นะเพราะนี่ถือว่าเป็นสมบัติของสโมสรนะในการดึงมาจากโมนาโกนี่ถือว่าเป็นสมบัติของชาติเลยก็ได้นะครับคือ ปารีสเนี่ยพยายามทำทุกอย่างครับแต่ว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็มักจะมีความงงงงงแงงงงงงแงตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งการยิงจุดโทษกับเพื่อนบ้างไม่สนเนมาไม่สนคนนู้นคนนี้ข้านี่คือประธานเป้อะไรก็แล้วแต่เอ็มบัปเป้นะขนาดไปเล่นทีมชาติเนี่ยยังมีข่าวคราวมาว่าเลือกเล่นเกมนี้ได้ไม่เลือกเล่นเกมนี้ได้นะครับทำให้ล่าสุดนะครับก็มีการพูดออกมาจากจาริจิดอนนาลุม่าเลยนะครับนี่คือผู้รักษาประตูตัวเดอะแบกของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันเลยทีเดียวนะครับคือนั่งของดอนนารุม่าเนี่ยได้พูดเอาไว้กับพรามวิดีโอนะครับว่าการที่ไม่มีเอ็มบัปเป้ในทีมตอนนี้ กลับทำให้ทีมของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยสนิทกันมากขึ้นครับและก็ช่วยให้ทีมเนี่ยมีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับตอนที่ทีมชาติอิตาลีเนี่ยคว้าแชมป์ยูโร 2020 ซึ่งดอนนารุม่าเนี่ยก็เปรียบเทียบนะครับเพราะเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยทีมเวิร์กมันสำคัญเป็นอย่างมากแต่การมีเอ็มบัปเป้เนี่ยมันกลับไม่เป็นแบบนั้นแต่พอเอ็มบัปเป้ไม่อยู่ทีมเล่นเป็นทีมเวิร์กกันมากขึ้นนะครับเขาบอกบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปมากครับตอนนี้พวกเราเล่นเพื่อกันและกันมากขึ้นกลายเป็นทีมที่มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันจริง แน่นอนแหละจริงๆพวกเราทุกคนก็คิดถึงเอ็มบัปเป้แหละนะ เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งผมก็อวยพรให้เขาโชคดีนะเพราะพวกเรายังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ตอนนี้ทีมเราเนี่ยกลมเกลียวกันมากๆนะและนี่คือสิ่งที่สำคัญ ทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็เคยคว้าแชมป์ยูโรมาได้ด้วยสปิริตแบบนี้แหละ มันก็มีผลต่อทุกทีมจริงๆนะครับผม <laughs> เอาจริงๆครับเขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังเลยครับไปพูดซะแบบว่าการที่เอ็มบัปเป้ย้ายออกไปเนี่ยทำให้สโมสรเนี่ยมีความสามัคคีกันมากขึ้นแต่ก็มาตบท้ายด้วยว่าแต่เราก็ยังคิดถึงกันอยู่นะครับแล้วก็ ผลงานมันก็ทำให้เห็นเลยครับว่าทีมของหลุยส์ เอนริเก้การที่ไม่มีเอ็มบัปเป้นั้นมันดีขึ้นมาจริงๆนะครับและเอ็มบัปเป้เนี่ย การที่ย้ายออกไปเนี่ยมีโอกาสไม่ได้แชมป์เลยแม้แต่รายการเดียวนะครับซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาเนี่ยซูเปอร์คัพของสเปนก็ไม่ได้นะไปแพ้ต่อบาร์เซโลนาในรอบชิงโกปาเดเลนะฮะก็ไม่ได้แชมป์กับบาร์เซโลนานะฮะเพราะว่าก็แพ้บาร์เซโลนาในรอบชิงไงนะก็เรียกว่าเอ็มบัปเป้ก็ยังไม่ได้อีกนะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตกรอบแพ้อาร์เซนอลก็ไปไม่ได้ไกลพอ หรือลาลีกาสเปนเลยครับสุดสัปดาห์นี้เกมเอลกลาซิโกเนี่ยจะเจอกับบาร์เซโลนาคือการ ประเดิมแล้วก็ลุ้นกันเลยครับว่า ใครจะเป็นแชมป์ลาลีกาสเปนนะครับส่วนนัดชิงนะครับ31พฤษภาคมนี้เลยครับก็จะเจอกันกับอินเตอร์มิลานนะสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่อาริอันซารีนานะครับผมถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่านี่มันคือเกมที่สุดยอดเป็นอย่างมากนะดอนนารุม่าก็กล่าวไว้ แต่การที่เอ็มบัปเป้ทำให้ปารีสดีขึ้นจริงๆอันนี้ดอนนารุม่าย้ำคำนี้เป็นอย่างมากครับ